เราอยู่ที่โคราชบอนไซคลับนะคะ อยู่ที่ MCC Hall เดอะมอลล์โคราชค่ะ ทำบอนไซนะคะ มาดูกันเลย
โอเคครับเนี่ยฮะก็เอาพี่ศักดิ์ลองดู
แนวทาง
ครับครับ
แนวทาง
ครับ
ครับ
จะถ่ายรูปไหมฮะมันก็จะเป็นไปตาม
เดี๋ยวเราสมมติ
ต้องสั้นครับอันนี้ต้องสั้น
อ๋อต้องสั้นเหรอหารสั้นเหรออ๋อสั้น
คือเอาดูภาพนี้ก็ได้ครับเนี่ย
โอเค
เอาเมนเนี่ยเป็นสำคัญ
ก็อยาก อยากมองให้มันเห็นแบบเป็น <laughs> มองเห็นให้มันเห็นเป็นสั้นๆใช่ไหมอาจารย์ลองทาบดูลองคิด
ต้องลงไหมต้องงุ้มลงไหม เอองุ้มลง
ปล่อยฮะปล่อย
ครับ อยู่ตรงไหนดีตำแหน่ง จะเป็นแนวทางไงมันจะเป็นอย่างนี้อนาคต จะเป็นอย่างนี้
พอเห็นเนาะ
โอเคครับ
ครับประมาณนี้ฮะ
อนาคตไม่เอา เหมือนนายกท่านทำที่จะเอากิ่งมามัดแล้วก็ให้เห็น
ครับผมประมาณนี้ครับผม
ครับครับ
แล้วเวลาปลูกไม้ต้นเนี้ยให้โน้มข้างหน้ามาหน่อยนะครับ
อ๋อโนมา
เนี่ยตรงเนี้ยโน้ม
ใช่
ลดความแบนของต้น
ครับ
อ๋อ
ตรงนี้มันจะดูลด คือมิติมันจะดูลึกขึ้น มันจะไม่แบนอันนี้คือดู
กระถางเราจะใส่ให้มันลึกกว่านี้ไหม ตอนนี้มันเป็นกระถางทรงเตี้ยไง
ก็ ประมาณเนี้ยได้ครับประมาณเนี้ยได้ เวลาเราจะเลือกกระถางมาใส่ต้นไม้ให้เราดูเรื่องความลึก ของกระถางเนี่ยอย่าให้มันลึกเกิน เส้นผ่านศูนย์กลางของโคนเนี่ยจะเท่ากับความลึกของกระถางโดยประมาณต้นจะดูโตขึ้น ครับแต่ถ้าใส่ลึกไปต้นดูต้นเล็ก ครับ
อันนี้ก็คือแค่รอใบเขียวก่อนถึงจะเปลี่ยนดินใช่ไหมครับ
ก็เลี้ยงให้แข็งแรง
รอ
ใบจนใบแก่6 เดือนปีหนึ่งแล้วค่อยทำครับ ต้องใจเย็น เพราะรากเขายังไม่มีรากไม่ค่อยมี
ไอ้มือนี้มาแล้วก็ค่อย ปล่อยยืดไป
เป็นกิ่งหลักกิ่งสำคัญฮะ
ครับ
ครับ
คือรออย่างเดียว
มันมีตาอยู่
ใช่ครับใช่
โอเค
ประมาณนี้ครับถ้าต้นนี้นะฮะ
ครับผม จบข่าว
ผมขอรูปไปนะครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใช่ค่ะวันนี้เราอยู่ที่ในกลุ่มของบอนไซค่ะ
ชมรมครับ
พี่ช่วยแนะนำชมรมหน่อยค่ะ
ชมรม เป็นชมรมของโคราชนะครับ ชมรมบอนไซโคราชนะครับ จัดกับสมาคมภาคครับ
ค่ะ เรามีกลุ่ม Facebook หรืออะไรไหมคะ ในการที่จะพูดคุย
มีกลุ่มครับมีกลุ่มชมรมใน Facebook ครับชมรมบอนไซโคราชครับ
ค่ะ ก็คือพิมพ์อย่างนี้แล้วก็ขึ้นเลย
ใช่ครับผมครับ
โอเคค่ะวันนี้เราเอาอะไรมาโชว์บ้างคะ
เป็นการจัดแสดงครับจัดโชว์ครับผมมีบอนไซหลายชนิดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ช่วยแนะนำหน่อยนะคะโอเค
ครับ สนใจต้นไหนเดี๋ยวผมบอกให้ครับ
เริ่มตั้งแต่ต้นแรก ๆ เลยเนี่ยค่ะ
ครับ พวกนี้เป็นตะโกนะครับตะโกเป็นไม้ถิ่นของโคราชครับผม
ค่ะ
เป็นบอนไซที่ นักเล่นบอนไซนิยมมากที่สุดครับเพราะว่าตะโกจะมีผิวสีดำสวยแล้วมีเกล็ดนะครับสวย
อ่า
นิยมมากครับและราคาดีมาก
อ๋อ
<laughs> และเริ่มหายากแล้วนะครับตอนนี้ครับ
สำหรับตะโกใช่ไหมคะ
ครับตะโกครับเป็นไม้ถิ่นโคราชที่
ค่ะ
มีชื่อเสียงที่สุดเลยแหละครับถ้า
ค่ะ
นักเล่นบอนไซเขาจะหาตะโกเลยครับของโคราชครับผม
ค่ะ ค่ะก็แบบนี้คือเราจะต้องไปตามหาไม้ก่อนเหรอคะวิธีการที่จะทำ
ใช่ครับจะมี กลุ่มนักขุดตอครับเขาจะขุดตอมาเป็นตอตออย่างเงี้ย
อา ค่ะ
ขุดล้อมมาขายครับ
ค่ะ
เราก็ใช้ ความสามารถใช้ มันก็ต้องมีพื้นฐานการจะสร้างบอนไซก็คือจะไป บางคนชอบลีลาของต้นไม้เขาก็จะ
ค่ะ
ไปหาซื้อจากตอแล้วมาสร้างกิ่งพวกนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากฝีมือมนุษย์ทั้งหมดเลยครับ
อา
เราเอามาสร้างขึ้นมา
ค่ะแล้วแต่มุมมอง
จากตอ ครับแล้วแต่มุมมองครับ
อ๋อของ
มันมีหลายรูปทรงแล้วแต่โครงสร้างของไม้ครับผมเราก็จะเอามาสร้างเป็นบอนไซครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นการย่อส่วนของไม้ครับคือเราจะเคยเห็นไม้ต้นใหญ่ๆ
ค่ะ
แต่บอนไซคือไม้ในกระถางเราจะย่อเอาไม้ใหญ่ๆลงมาอยู่ในกระถางครับผม
ค่ะ แล้วเขาก็สามารถเติบโตได้ปกติแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม ปกติครับผมเพราะว่าเขาจะเลือกไม้ที่แบบ อดทนถึกทนอยู่นะครับที่ว่าสามารถเลี้ยงในกระถางได้เพราะบอนไซมันแปลตรงตัวก็คือไม้ในกระถาง
ไม้ในกระถาง
ต้องเลี้ยงในกระถางได้ครับ
อา
ครับผม
ค่ะโอเคค่ะแล้วมีต้นอะไรอีกคะที่เราแนะนำเอามาทำเป็นบอนไซคะ
ต้นนี้เป็นต้นมะเกลือครับเป็นไม้ที่เลี้ยงยากครับต้นนี้เขาเลยเอามาโชว์เพราะว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงยาก
ต้นมะเกลือ
ครับมะเกลือครับ
อา
เลี้ยงยาก
มาตัด
ใครที่เรามาตัดสร้างกิ่ง
ให้เป็นเล็กๆอย่างงี้ใช่ไหมคะอา
ใช่ครับครับ เลือกเขาจะเลือกโคนใหญ่ๆรากรอบๆครับรากของเขาจะมีรากรอบต้นจะต้องแค่
อา
หลักการของเขาก็คือจะต้องหาไม้โคนใหญ่ก่อนครับ
ไม้โคนใหญ่คือหลักการ
ส่วนปลายจะต้องเรียวเขาจะสร้างให้ปลายเรียวขึ้น
อาค่ะนี่ก็คือหลักการของบอนไซและวิธีการเลือกนะคะ
ครับมา ครับผม ใช่ ใช่วิธีเลือกซื้อต่อก็เขาจะใช้เลือกแค่โคนใหญ่ๆก่อนครับผม
ค่ะ
ต้นต่อไปก็นี้เป็น อันนี้ไม้ต่างประเทศครับ มะเฟืองครับใช่ครับ
มะเฟือง
เป็นต่างประเทศเหรอ
ใช่ครับมะเฟืองเวียดนามครับต้นนี้
อ๋อ มะเฟืองเวียดนาม
มะเฟืองบ้านเราจะใบใหญ่นะแต่ของเวียดนามเขาจะใบเล็กครับเป็นไม้ต่างประเทศครับต้นนี้ครับ
ใช่ใช่ๆใช่ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
อันนี้ก็
วิธีการเลือกก็คือเราสามารถเอาต้นไม้อะไรก็ได้มานะคะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ ที่มันสามารถเลี้ยงในกระถางได้แล้วก็ใบเล็กครับส่วนมากก็จะ
อา
คัด ใบเล็กๆครับ
เน้นไม้เล็กๆตอใหญ่
ส่วนมากก็จะเลือกไม้ที่มีอายุยืนครับผม
ค่ะ
อายุยืนคือบอนไซนี้เป็นไม้ที่แบบเป็นร้อยปีพันปีเลยนะครับที่เขาเลี้ยงกันมา
อยู่ในกระถางร้อยๆปีโอ้
ใช่ครับ <laughs> ส่งทอดรุ่นต่อรุ่นไปเลยเขาจะทำให้ใบเล็กลง
ครับผม ก็เลยต้อง
ขั้นตอนของมันจะต้อง
กระถางต้องเล็กหน่อย
ถ้าพื้นที่กว้างใหญ่เขา
ต้องเล็ก เหมือนบังคับไซส์
ใหญ่ขึ้นอา
กินเยอะกินเยอะเขาก็อ้วน
โอเค
ครับใบเขาจะใหญ่เราจะโทนใบเขาไม่ได้นะครับ
อา
บังคับให้กิน
ค่ะ
กินน้อยๆครับ
น้อย
ค่ะ
ผมครับผม
ๆ
ครับ
ซึ่งความสุขของการเลี้ยงบอนไซก็คือการตัดตกแต่งอย่างงี้ด้วยไหมคะอา
ใช่ครับมัน
อา
<laughs> มีอารมณ์ราชาครับ
หลายอย่าง
เทียนทะเล
เขาจะยกให้เป็นราชาของบอนไซครับต้นเทียนทะเลตอนนี้เป็นไม้
อา อา
หวงห้ามไม้อนุรักษ์แล้วครับ
อ๋อ
ห้ามขุดห้าม ห้ามขุดแล้วครับ
ห้ามขุดแล้วนะคะสำหรับเทียนทะเลนะคะ
ครับผม เทียนทะเลครับโดนจับนะครับโดนจับ
<laughs> หมายถึง
<laughs> ก็สวย
ตัวนี้เป็นเพมหน้าครับเพมหน้าไต้หวัน
เห็นหน้าไต้หวัน
ครับเป็น
เพนหน้าไต้หวัน
ไม้ต่างประเทศไต้หวันครับเพราะว่า
ค่ะ
ใบเขามีลักษณะพิเศษคือใบเขาเล็ก
อืม
เหมาะที่จะทำบอนไซมาก
ค่ะ
ใบเล็กครับผม
แล้วดูรากนะคะ
ครับดูรากเขาจะมีรากครับแล้วมีเกาะหินด้วยนะครับเอาหินมาเกาะได้ครับ
รากสวย อ่าค่ะ
อันนี้เป็นเพมหน้าครับเพมหน้าไต้หวันครับ
ค่ะต้นนี้ชอบส่วนตัวเลยคือไม่รู้ว่าต้นน้องตายหรือไม่ตาย
หน่อ
<laughs> สำหรับต้นนี้
เอามาเดี๋ยวผมแนะนำให้ต้นสนครับเป็นสนทรายนะครับเป็นสนหอม
<laughs> ค่ะค่ะค่ะ สวนหอม
สนทรายเขาจะเรียกสนทรายตัวนี้เป็นสนของอุบลจะมีเกิดสองถิ่นคือทางภาคใต้แล้วก็ทางอีสาน
ค่ะ ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นซากของธรรมชาติสร้างนะครับ
อ่า
เขาก็คนที่ไปขุดเขาก็จะคัด
อ่า
หาไม้ที่แบบอุ้ย เก่าแก่
เก๋
การมีซากคืออายุจะบ่งบอกว่าอายุเยอะมากเป็น10
ค่ะอ่า อ่า
20 30 ปีถ้าเขาจะขุดไม้แบบนี้มาขายส่วนคนสร้างก็
ค่ะ ค่ะ
ต้องมาทำตามรูปทรงรูปทรงของมันคือตกลงมาอย่างนี้ กิ่งของเขาก็จะต้องย้อยตกลงมาเหมือนกันครับผม
อ่าค่ะ
ครับ นี่ครับ
สวยมากต้นนี้
เป็นซากจริงนะครับ ส่วนสีขาวๆอย่างนี้คือเป็นน้ำยารักษาเนื้อไม้
อ๋อ
เขาจะทาแล้วเพื่อรักษาไม่ให้มันผุเขาจะสตาร์ฟมันไว้แบบนั้น
อ่า อ๋อโอเคค่ะ
ครับ อย่างนี้ <laughs> ทาเราเขาก็จะไม่ค่อยให้จับเพราะว่าเขากลัวมันจะหัก
อ่าค่ะ
เขาจะรักษาทาน้ำยาลงไว้ตลอดรักษาตามันไว้แบบนั้น
โอเคนี้สวยมากอ๋อโอเคค่ะ
ครับ อย่างนี้ <laughs> ทาเราเขาก็จะไม่ค่อยให้จับเพราะว่าเขากลัวมันจะหัก
อ่าค่ะ
เขาจะรักษาทาน้ำยาลงไว้ตลอดรักษา
โอเคนี้สวยมากนะคะ
ครับมันก็จะดูแบบคลาสสิกดูแบบ
ใช่ใช่
ธรรมชาติศิลปะของธรรมชาติสร้างครับอันนี้ธรรมชาติ
อ่าใช่ค่ะ
ครับ
อ่า แล้วเห็นแบบนี้นะคะนี่
อันนี้เป็นสนครับต้นสน นิยมทั่วโลกก็จะเป็นสนแล้วทั่วโลกเขาจะนิยมพวกสนครับเป็นสนญี่ปุ่นครับตัวนี้เป็น
ค่ะ โซนญี่ปุ่น
จูนิเปอร์ญี่ปุ่นครับ สนญี่ปุ่นครับ ตัวนี้ผมคนสร้างเอง
อ๋อเหรอคะเป็นเจ้าของนะคะ
ครับ ตัวนั้นผมก็สร้างเองครับส่วนมากจะเจอ
อ๋อ โอเค
ตัวกลแล้วค่ะ
คนสร้างครับ
ค่ะ
อันนี้สนจะเป็น ทรงน้ำตกครับสวยงามครับ
เราต้องเอาลวดมาทำให้เขาแบบดัดเขาให้เขาย้อยลงอย่างนี้เหรอคะพี่
ใช่ครับ
อ่าเป็นลวดบอนไซเลย
มันต้อง ใช่ลวดดัดครับเราคือเราก็ดูไม้มันเป็นทรงเหมือนจะตกลงมาเราก็ใช้ลวดดัดดัดลงมา
ลวดดัด อ่า
มันมีหลายรูปทรงมากครับแล้วแต่ศิลปินที่ผู้สร้างเขาจะสร้างแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
ครับเป็นงาน
แล้ว
โดย
ศิลปะเลย
คือทรงไหน
ทรงมาตรฐานทรงต้นครับอย่างนี้ฮะ
ทรงต้น
อืมทรง
เขาเรียกไม้
นี่คือทรง
ต้น
ทรงต้น
มาตรฐาน
ครับ
ค่ะโอเคทรงต้น
ไม้ทรงต้นมาตรฐานก็จะเป็นแบบนี้ฮะ
ค่ะ
เป็นทรงเหมือนสามเหลี่ยมอะครับที่นิยมกันคือจะเป็นทรงสามเหลี่ยมแต่
ค่ะ
ค่ะ
ทุกวันนี้ คนเขา เริ่มเสพไม้ที่แบบรูปทรง
แปลกๆค่ะ
แปลกๆครับ <laughs> อย่างนี้
อ่า ใช่ใช่นี่ก็สวย
คนก็จะชอบแบบนี้
ดูแบบอย่างนี้
แต่อันนี้ก็คือแบบมาตรฐานอันนี้ก็จะเป็นแบบ
ค่ะ อ่า
อันนี้ธรรมชาติสร้าง
อ๋อ
ครับอาจจะเหมือนไม้จบป่าครับเพราะว่าไอ้พวกนี้คือธรรมชาติทำมาทั้งหมดเลยครับ
อืม อันนี้ไม้อะไรนะคะ
คน อันนี้เป็นตะโกครับ
ตะโกใช่ไหมถึงว่า
ใช่ครับอันนี้เป็นตะโกนะครับ
สีดำ
ส่วนที่สร้างมนุษย์มาสร้างแค่ตรงส่วนของปลาย
สวยมาก
ทำให้ใบเล็กลงครับส่วนอย่างเงี้ยธรรมชาติสร้างเขาก็จะไปคัดและขุดมา
ค่ะ อ่า สวยมาก
แล้วก็มาสร้างกิ่งให้ balance กันให้ช่องไฟอะไรมัน balance กัน
อ
เป็นืงานศิลปะอันนี้ศิลปะ
ม
<laughs> ศิลปะธรรมชาติสร้างอีกอย่าง
ค่ะ อ่าโอเคค่ะต่อไปค่ะ
ครับ ต่อไปครับ เนี่ยสามต้นนี้เป็นตะโกนะครับผมเป็นตะโกแบบอายุมากเลยครับสามต้นนี้เป็นไม้ที่
สวยมาก
หลายปีเลยครับ
ค่ะ
สองต้นนี้จะใบใหญ่กว่าต้นอื่น
เนาะ
เป็นตะโกนาครับตะโกนาถ้า
ตะโกมีหลาย
ใบที่เล็กก็คือเราจะสังเกตตรงปลายของเขาจะมีกิ่งเยอะใบเขาจะเริ่มเล็กลง
ค่ะ
อืม
กระถางของเขาก็จะ ที่มันตื้นเพราะว่าเขาต้องการให้ใบเล็กลงด้วย
เล็กอ่า
แล้วสิ่งที่จะทำให้มันเล็กลงก็คือรายละเอียดของกิ่งของตรงปลายกิ่ง
ค่ะ
ตรงปลายกิ่งถ้าเราตัดบ่อยๆข้าง ใบรายละเอียดมันจะแตกออกมาเยอะๆใบเขาก็จะเล็กลงครับ
เล็กลงอื
เหม
มื
อนปากเขาเยอะ
ค่ะค่ะ
ขึ้น แล้วมันก็แบบ จะกินอาหารเยอะก็กินไม่ได้
อ่า
ครับ
อ่าโอเคใบก็จะเล็กลง
ใบเขาจะเริ่มเล็กลงเขาเรียกว่ารีดใบครับ
อ่า
ภาษาบอนไซเขาเรียกว่ารีดใบให้เล็กลง
อ่ารีด
รีดใบให้เล็กลง
ใช่ครับปกติมันจะใบใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับ
อ่าค่ะ
ไม้บางชนิดใบใหญ่ตะโกบางชนิดใบใหญ่มากเลยครับ
ค่ะ
ครับ
แต่เรามีวิธีก็คือตัดบ่อยๆ
ใช่ ใช่ครับลดปริมาณอาหารของเขาครับ
อ่ะค่ะ โอเคค่ะ
งานบอนไซที่เกิดขึ้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางเฮียร้านระยองด้วยนะครับ เนื่องจากเฮียร้านเป็น organize ที่ ใหญ่ในของประเทศไทย ได้เรียนเชิญทางชมรมบอนไซภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าร่วมงาน ยังไงก็ฝากขอบคุณเฮียร้านด้วยนะครับ และงานต่อไปที่จะเกิดขึ้นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของ เราคือวันที่ 10 ถึง 12 วันที่ 12 จะมีงานประกวดใหญ่ที่บุรีรัมย์
ครับ
เรียนเชิญทุกท่านนะฮะเข้าร่วมงาน วันที่ 12 วันที่ 11 วันเสาร์ที่ 11 กุมภาจะมีการสาธิต โดย master ระดับประเทศของประเทศไทยเข้าร่วมงาน เชิญทุกท่านเข้าชมนะฮะวันที่ 12 จะมีงานประกวดใหญ่ ประกวดบอนไซภูเขาไฟบุรีรัมย์ ครับ จัดขึ้นที่โรบินสัน ไลฟ์สไตล์สาขาบุรีรัมย์ครับ ครั้งที่ 3 แล้วฮะ อ๋ออยู่ชั้นล่างสุด
วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ให้ความรู้นะคะสำหรับสายปลูกต้นไม้นะคะยังไงขอบพระคุณทั้งสองท่านเลย
ครับ
คร
ค่ะ
ครั
บ
สวัสดีค่
ับ
ครับ
ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ